เช็คอะไรเนี่ย อันนี้ให้เช็คอะไร
ก็ได้
อันนี้เครื่องประกอบ
มันไม่มี serial นี่ serial อยู่ตรงไหน
เออ ของมันอยู่ข้างในหมดแล้ว เออแล้วพี่จะเช็คอะไรได้วะเนี่ย CPU คือมันอยู่ในเครื่องหมดแล้วอะใช่ไหม
หรือจะบอกว่าเราต้องถอดเครื่องออกเพื่อจะดูข้างใน
เนี่ย
ไม่มัน ใช่มันเป็นเครื่อง
มันเป็นเครื่อง
เนี่ย
ประกอบ
ประกอบไง
มันน่าจะต้องดูในนี้พี่นก
โอ้มันจะเอาแล้วรู้ไงว่าตรงไหนใส่เครื่องไหนเอาเนี่ย
ไม่รู้เพราะว่า
เออแค่นั้นแหละ ดูที่กล่องเนี่ยเอาไอ้กล่องนี่ใส่ตรงไหนล่ะสองนะไม่ดูเนี่ย
ไม่รู้จะเช็คอะไร
เออ
ไม่เช็คอะไรต่อ เอาแกะดูสิ
อันนี้แกะ
เนี่ยถ้าเครื่องประกอบมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
แกะดูก่อน ไม่รู้ข้างในอันไหนใส่อันไหน
อืม
เนี่ยอย่าง serial เนี่ยอะ
เซ็นเลย
ฮะ
ใครเซ็น
เซ็นอะไรเราไม่ต้องเซ็นเราก็แค่เออ
อ๋อไม่ต้องเซ็นใช่ไหม
โอ้ยเคสสวย
แต่ว่าอองอาจจะต้องเซ็นไอ้รับของจากตรงนั้นไงที่เดี๋ยว
อ่ะนี่ไง
นี
เขาต้องไป store อ่ะ
่ พัดลม3ตัวครับ โอ้ยปุ่มเปิด
อ่ะไหน serial อ่ะพี่นก
นี่ USB 3
ไม่มีเครื่องประกอบไม่มี
เครื่องประกอบมันจะมี serial จากไหน
ไม่มีเหรอ
ตรงฝั่งนี้ อันนั้น Windows
อะไรวะ
อันนั้น Windows
อ๋อเหรอ
เป็น serial แต่ละตัวชิ้นส่วน
เออใช่
แต่มันไม่มี serial มาได้
ใช่เขาแยกมาไงเราก็เลยเช็คไม่ได้ว่าอะไร
ตรวจไม่ได้หรอก
มันตรวจยังไงอ่ะ
ถ้าจะตรวจก็ต้องชำแหละออกทั้งหมดอ่ะ
กี่หมื่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
แล้วลอก
เพราะพี่เป็นคนเซ็นไงพี่รับผิดชอบ แล้วจังหวะพัชรีก็ไม่มาเอ๊ะยังไงวะเนี่ย
อันนี้มัน serial อันนี้มันเคส
เดี๋ยวนับประจอมัน8 7ตัวไหมใช่ค่ะจอเช็คได้ใส่มาให้แล้ว
นั บตัวก็พอมั้ง
3 4 5 6 7 7จอ7เออก็ต้องตามนั่นแหละเครื่องประกอบอ่ะมัน
นะ อืม
มันก็ได้ทำนั่นแหละ
อันเนี้ยพี่ยังไม่ได้เซ็นรับถูกไหม ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาใบส่งของมาให้ จะมาวันไหน มันมาตอนนี้เลยนะกี่ตัว
นี่ครับเดี๋ยวมาดูเครื่องประกอบ
ต้องเติมน้ำ
เทสครับ
เติมน้ำ
ตัวนี้ 30,000 กว่าบาท
อะไรนะ
เสียบยัง
cooler
เออเป็น cooler
มันไม่ติดอ่ะ
ไม่น้ำมันจะติดแล้วเข้าห้องนู้นไปแล้ว
อ่ะยัง
มันไม่เปิดดิ โอ้โหสีสันสดใส
อย่างนี้ไม่ต้องแทนคืน
โอ้โห โอ้สี RGB ดูครับ
มาดูยังเนี่ย
สวยสวยงาม
โอ้สวยงามจริงเลยสี RGB
สีสวยงาม
เนี่ยนี่ไง
โอ้สีสวยงามจริง
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ฮะไอ้ทำงานคืนแล้วอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
โอ
สุดยอด้เลย
สีสวยงาม
อย่าง
นะ เสียบหรือเปล่า
นี่เสียบแล้วเอ้ยไหนดิ
โอ
เสียบผิดเปล่าวะ
้เสียบผิด โต
อ๋อ
ตาย น้อยไม่อ่าน
โอ้ยไม่ทันสมัยอ่ะไม่รู้หรอกว่าใช้ยังไง
นี่ ดู CPU ให้หน่อยครับ
เออซีรีส์คน อ้าวเลย
มาครับ Windows 11 Ryzen แท้นะครับ CPU นะครับ
ตัวนี้
ใช่ i5 Gen 14 ดูซิมีกี่ core 14 core 24 logic นะครับ แรมเท่าไหร่ครับ แรม 32 กิก นี่ตัวเดียว Hard Disk SSD 1 TB ใช่ไหม นั่นแหละ 1 เทเนาะ
อืม
แล้วก็มี GPU ในตัวกับ GPU การ์ดจอ นี่ ใช่ไหม นี่เป็น NVIDIA RTX 5060 ตัวนี้
เอ้า เมื่อกี้เราแกะ ตัวที่มีการ์ดจอเหรอ
ใช่ใช่
ไอตัวนี้ปะ
ใช่ นี่แหละที่มีการ์ดจอ
ตัวมีการ์ดจอ
ก่อนทั้งนั้นเลยนะ เมนบอร์ด Pro B760MP ประกอบลงไปแล้ว แรม Corsair 32 กิก DDR5 ตัวเดียว ก็มีตัว Intel i5 Gen 14 SSD NVIDIA M2 Gen 4x4 ครับ 1 เทราไบต์ ก็มี Heatsink MX 400 ตัวนี้ครับ ก็ตัวใหญ่ ก็มี Power Supply 550 วัตต์ ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวท็อปตัวนี้นะครับ MeGo Max 800 วัตต์ ตัวนี้ โอ้ย ซึ่งอยู่ในเครื่องนั้นมาแล้วนะครับ สุดยอดเลย โอ้ พังละ เหลือการ์ดจอนะครับ การ์ดจอ GeForce RTX 5060 โอ้สวยงามเลยกล่องสวยนะ
สวยงามสวยงาม
สวยงาม
เคสสีด้วยดูดิพัดลม
เคสสีด้วยพัดลม ทั้งหมดอยู่ในเคสนี้หมดแล้ว เป็นเคสประกอบอยู่ที่39,000
อืม เท่าไหร่นะเครื่องที่มีการ์ดจอ
39,000ประมาณนี้ถ้าจะไม่ผิด
อืม